นี่คือเกม Minecraft ที่ภาพในเกมเนี่ยธรรมดาธรรมดาสุดแสนจะน่าเบื่อ แต่ถ้าเกิดว่าผมได้เลเวลเนี่ย ภาพในเกมของผมนั้นก็จะสวยขึ้นแบบสุดๆ ว้าว ดูนี่สิครับทุกคนโคตรสวยอ่ะ ใช่แล้วครับทุกคนอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปคือถ้ายิ่งผมได้เลเวลเนี่ยภาพในเกมของผมก็จะสวยมากยิ่งขึ้น และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go
You know that I miss you. You stay on my mind, yeah. Stay wasting my time.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในคอนเทนต์เดิมนั่นก็คือ ถ้าโดนเลเวล
ก็คือ
เราจะภาพสวยมากยิ่งขึ้น นั่นเอง
อื
แต่ว่ารอบนี้เป็นเลเวลนะ
ม
เมื่อวานเนี่ยเป็น damage นะครับ มา
ใช่
ถ้าทุกคนเบื่อภาพโง่ๆอันนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะฆ่าหมูเพื่อเอาเลเวลกันนะ ไปเลย
ใช่เราจะฆ่าหมูเลยนี่
มาการช่วยตีหมูหน่อย
ไหนหมู
นี่ไงได้เลเวลแล้วโอ้โห
เฮ้ย อุ้ย
โอ
โอ้โหนี่
้
เป็นสี่เหลี่ยมมากกว่าเดิมอีก
<laughs> มันก็สี่เหลี่ยมตลอดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ
แล้วดูหมู
เฮ้ย
หมูแบบ
ดูหน้าหมูดิ โอ้ย
อุ้ยน่ารัก
จัดการเลย
ฆ่าอีกฆ่าอีกเอาเวลเอาเวล
เอาเวลเอาเวลอีก เอาเวลอีก
เออ
เอาเวลอีก เอาเวลอีก แต่รู้สึกว่าต้องเป็นเวล2นะมันถึงจะเปลี่ยนอะภาพอะ
เออ นี่ นี่เอ้ยไม่เปลี่ยนที
ต้องเป็นเวล2ต้องเป็นเวล2ไปเวล2 ก่อน
เราต้องหาเวลสอง
ใช่
เราได้ฆ่าเลยไหมได้ฆ่าเลยไหม
เอ้ย ไม่ตัดไม้อะไรหน่อยเหรอ
แกะเตียงเตียง
นี่เลยนี่เลยโอเค
นี
โอเค เดี๋ยวรอเวล2นะทุกคน
่
เวล2เนี่ย เดี๋ยวภาพจะเปลี่ยน โอ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ผิดตัวตีผิดตัวตีผิดตัว โอเค เวล1แล้ว ตอนนี้ไปตัดไม้ก่อนดีกว่าเพื่อน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไป
ไปตัดไม้ก่อน อุ้ย
ฆ่าหมดนี่
อันนี้ก็ฆ่าหมดไม่สนใครเลย
โอ้ ฟินเลย
โอเค อุ้ย เมื่อกี้มี skeleton ยิงตูด มาทุกคนเราไปตัดไม้ดีกว่า
โอ้ อันนี้มันคือต้นไม้หรือช็อกโกแลตเนี่ยเหมือนช็อกโกแลตเลย
<laughs> นี่มันช็อกโกแลตบาร์ไปเพื่อน
เหมือนช็อกโกแลต
นี่มันไม่ใช่ต้นไม้แต่เป็นช็อกโกแลต
ภาพนี้จริงๆป้าไปก็โอเคนะเล่นได้อยู่
จริงๆภาพนี้ก็เล่นได้มันก็น่ารักดีไม่ได้แย่นะทุกคน
ไม่ได้แย่ ใช่
ไปเราข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นดีกว่า
เดี๋ยวครับโต๊ะครับก่อนแป๊บนึงนี่ครับไว้เผื่อเลยปั๊บ
อ๋อได้เลย วันนี้เรามีเป้าหมายคือจะไปหาหมู่บ้านเหมือนเดิมนะทุกคน
ปั๊บ ใช่กว่าจะได้หมู่บ้านนี่คือเราฆ่าไปกี่ตัวได้ไปกี่เวลภาพไม่สวยแล้วคอมระเบิดแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ภาพ กว่าจะเจอหมู่บ้านพวกเราน่าจะคอมระเบิดแล้วอ่ะไป
<chuckles> ใช่
เราไปฝั่งไหนดีฝั่งนู้นก่อนไหมไปทุกคนว่ายน้ำไปเลย โอ้โหแล้วมองขึ้นข้างบนมันเหมือนมีบล็อกอะไรมาที่หัวอยู่อะ
ใช่มันเหมือนมีอะไรมากั้นหัวก็ไม่รู้เนี่ยมันเหมือน
แต่ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนไปเราว่ายน้ำไปต่อดีกว่า อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อนี่คือสาหร่ายเหรอ
นี่ สาระกำลังโอ้
<laughs> โอ้โหสภาพ
ภาพเป็นพิกเซลขนาดนี้
แล้วทุกคนดูดอกไม้นี่ดินี่ดอกไม้นะเนี่ยตายมาทุกคนเดี๋ยวเราไปหาสัตว์ฆ่าก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมขอเอ้ยเอาโต๊ะคาวันนี้เราอยากได้ดาบว่ะ
เฮ้ยนี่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 เออทำดาบแล้วก็ไปฆ่าหมู
ทำดาบนี่แล้วก็ไปฆ่าสัตว์กันดีกว่า
นี่ดาบ นี่เจอหมูแล้วนี่เจอหมูแล้ว
ไปฆ่ากันเดี๋ยวเลเวล2ภาพจะเปลี่ยนเป็นภาพที่สวยขึ้นนิดนึง <laughs> ไป
ใช่ นี่นี่
โอเคเวล1 แล้วเวล1ครึ่งละ
นี่
ก็ยังไม่เวล2อยู่ดีว่ะเพื่อนเฮ้ยตรงนั้นมีอีกตรงนั้นมีอีกมาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีไก่
ไป
ตรงนี้มีไก่ไอ้น้อง
ไก่ ไก่เวลดีเลยเนี่ยนี่
ฮึบนี่
นี่
นี่อุ้ยอีกนิดเดียวก็จะเวล2แล้ว
ฆ่าเลยฆ่าเลยนี่
กันเวลเท่าไหร่แล้วกันเวลเท่าไหร่แล้ว
เพิ่งหนึ่งเองเนี่ยแต่ว่าเลเวลของเราเนี่ยมัน sync กันใช่ไหม
ใช่ใช่ถาเราเวล2 ภาพกันก็จะเปลี่ยนเว้ยเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เวล2ปั๊บโอเคเวล2 แล้วภาพเปลี่ยนโห
อ้่า เฮ้ย อุ้ย
อุ้ย
โอ
อุ้ยโอ้ภาพอันนี้ใกล้เคียงกับแบบปกติมากเลยนะ
้ ภาพ ใช่ภาพนี้โอเคเลยนะ
แต่ทำไมผมเห็นทุกอย่างมันดูใหญ่ขึ้นไปหมดเลยอะ
แต่ทำไมรู้ มันดูใหญ่ขึ้นไปไหมเราเล็กเองหรือเปล่า
ไม่รู้อะคือตอนนี้ผมเห็นทุกอย่างใหญ่ไปหมดเลยอะแล้ว ดูหน้าแกะดูหน้าแกะ
แกะแบบ <chuckles>
แกะตาโบอะแกะตาโบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจัดการโอ๊ย
หน้าหวาน ปากโอ้
โอ๊ยผิดคนผิดคนใจเย็นใจเย็น
โทษโทษโทษฆ่าแกะเลย
จัดการให้หมดเลยขอกินก่อนขอกินก่อนเดี๋ยวรู้สึกว่าเราจะเปลี่ยนภาพอีกทีตอนเวล4นะ
อุ้ยหิว งั้นเราก็ต้องฆ่าก่อนนี่ฆ่าเยอะๆแล้วก็ไป
ใช่ ตรงนี้มันเป็นหิมะนี่หว่าเราไปตรงปกติดีกว่าเฮ้ยหมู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  หมูตาโบหมูตาโบนี่ไงเอากันหายไปไหนอะเอา
อยู่ไหนเนี่ย เอาหายหลงกันแล้วเหรอ
อยู่ไหนเพื่อนอยู่นี่อ๋อโอเคโอเคโอเคเฮ้ยแต่ว่าเราชอบภาพนี้นะ
อ๋อนี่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 อ๋อโอเคโอเคโอเค
texture นี้แบบว่าน่ารักมากเลยอะ
มันดูใหญ่ทุกอย่างหมดแล้วมันทุกอย่างมันดูแบบ
ใช่แล้ว
เบิ่มเบิ่ม
skin กันก็เปลี่ยนด้วยนะ
เป็นอะไรอ่ะ
skin กันก็จะพิกเซลจะแบบน้อยลงเว้ยแต่ของเราจะเห็นเป็นปกติใช่ไหมใช่
ใช่
ของกันมัน skin เกมไงมันก็เลยเปลี่ยนด้วย
อืม
มาทุกคนเราไปฝั่งนี้กันดีกว่าแต่ว่าฝั่งนี้ต้นไม้เยอะมากเลยนะ
มันจะมีอะไรให้เราฆ่าไหมเนี่ยในเนี้ย
ไม่รู้ดิหุ้ยลูกไก่ได้เลเวลไหมอะไม่
ไม่น่าได้นะ
<laughs> ฆ่าลูกไก่ไม่ได้เลเวลเหรอโอ้จบแล้ว
โอ้หมูเต็มเลยหมูเต็มเลย
จริงป่ะอุ้ยเอาดิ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 กระต่ายอะกระต่ายฆ่ากระต่ายได้เลเวลไปวะนี่ไง
นี่ น่าจะได้นะ
นี่ไงได้เลเวล3แล้วเวล3แล้ว
อ่าอีกเดียว
เวล3แล้วอุ้ยหิมะตกหิมะตกแล้วถ้าเรามาเป็น biome ปกติฝนจะตกใช่ไหมโอเคฝนตกเพื่อน
โอเค
อุ้ยฟ้าผ่าด้วยถ้าอย่างนั้นนะครับผมขอใช้คำสั่ง
นี่
<laughs> คำสั่งพระเจ้านะครับไป
เราเป็นพระเจ้า
ใช่เฮ้ย Enderman เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยถ้าเราฆ่า Enderman เราจะได้โอ้โหตัวอะไรเนี่ย
<laughs> ตัวอะไรวะ Enderman เหรอทำไมมันแบ๊วจังวะ
ตลก
Enderman โอ้ย
อ๋อ
โอ้แย่แล้วลงน้ำเลยการลงน้ำเลย
โอ้ยมาเลย
มาดิไอ้น้อง
โอ้ได้เวลได้เวลได้เวล
มาดิไอ้น้องมาเลยไอ้น้อง
โอ้ยโอ้ย
ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องอุ้ยมันตกน้ำเมื่อกี้ไหนมันว้าไปไหนมันว้าไปไหน
ตายอย่าตาย นี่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 
เฮ้ย
นี่
นี่นี่นี่ไง
นี่นี่พู
เฮ้ยได้โผล่ด้วย
โอ้เลเวลเท่าไหร่เนี่ย
เลเวล3อยู่เลยไปทุกคนเราไปหาสัตว์ต่อในคลิปนี้ทุกคนจะเห็นพวกเราฆ่าสัตว์กันรัวๆแล้วก็จะเห็นภาพของพวกเรานั้นสวยยิ่งขึ้นนะ
ใช่
ไปเลยไปเลย
ไหนมีอะไรให้ฆ่าบ้างเนี่ยแถวนี้เนี่ย
ทำไมแถวนี้มันดูเงียบจังเลยอ่ะ
ไบโอ ไม่มีอะไรให้ฆ่าเอ้ยนี่ไงเพิ่งบ่นไปเอง
โอ้นี่ไง พูดปุ๊บมาปั๊บนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหนคือไก่ไอ้ไก่
ก็ยังเวล3 อยู่ดีว่ะเอ๊ะแถวนี้ก็เงียบดีนะทุกคนนะแถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรแฮะเราลองวิ่งไป
เออ
biome taiga แบบไม่มีหิมะดีกว่าตรงหิมะน่าจะอยู่ยากไงก็เลยไม่ค่อยมีสัตว์
ใช่สัตว์ไม่ค่อยชอบหรือเปล่า
อุ้ยจะมืดแล้วว่ะเพราะฉะนั้นแล้วคำสั่งพระเจ้าอีกรอบนึง time set day เลย
อืม
กระต่ายกระต่าย
ไก่กระต่ายนี่ฆ่าหมดฆ่าหมดไม่สนใคร
เอาเลยเพื่อนจัดไปไอ้น้อง
เฮ้ยไหนมีอะไรให้ฆ่าอีกไหมเนี่ย
ทำไมมันไม่ค่อยมีอะไรเลยแถวเนี้ย
มันหายหมดเลยนะเนี่ยไม่มีอะไรเลยหรือว่าเราฆ่าหมด
นั่นดิเดี๋ยวเราลองวิ่งไปดูก่อนก็ได้ทุกคนเผื่อมีสัตว์อะไรพวกนี้
เออไป
คืออันนี้เราลงมาขุดเหมืองนะทุกคนเพราะว่าเราคิดว่าการที่เราแบบว่าทำไงนะหาอาหารเนี่ยน่าจะช้า
ทำ ใช่น่าจะช้าเกินไปนะ
มาขุดเหมืองกันบ้างดีกว่าทุกคนนี่ไงฮึบแล้วก็เลเวล4แล้วกันโหทุกคนว้าวภาพสวยมากแล้วก็เมื่อกี้เหมือนที่นี่ไอ้กันไปนึงทางที่เรามามันมีเพชรด้วยอ่ะ
อันนี้คือมันภาพปกติ หืมทางไหน ที่เรามานะ
นี่ไงนี่ไงโอ้โหเพชรเยอะเลย ว้าว
อืม
ได้แล้ว
เวลถัดไปจะไม่ผิดเวล6ไหมรู้สึก
ถัดไปน่าจะเป็นเวล6นะเพื่อน
6 นะ
อุ้ยมาลงถ้ำแล้วแบบได้เลเวลเยอะขึ้นเยอะเลยอ่ะ
จริงเอ้ยเรานี่หาขุดอันนี้เลยเพชรเฮ้ยเพชรเหมือนกัน
ไหนอุ้ยนี่ไงเจอเพชรแล้วว้าวขุดเล่ยสุดยอดอ่ะเฮ้ยกันเดี๋ยววิ่งมานี่ก่อนเราเจออะไรอ่ะเฮ้ย
อื มนี หือ เจออะไร
นี่มัน Deep Dark ไม่ใช่ Deep Dark biome ดิแต่ว่ามันเป็นแบบว่าบล็อกของ Deep Dark อ่ะเชี่ย
โอ้โฮ
เฮ้ยกันเราลงไปเล่นข้างล่างดีกว่าอุ้ยตรงนี้มีเพชรอีกแล้วทำไมข้างล่างเพชรเยอะจังอ่ะ
เพชรเยอะมากเอ๊ะเราจะตายไหมเนี่ย
นั่นสิ ไม่ตายหรอกมั้งเฮ้ยกันไปหนึ่ง
หือ
skeleton skeleton
โอ้ยระวัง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 
โอ้ยเดี๋ยว เวล6แล้วแต่ว่าก่อนภาพจะเปลี่ยนขอจัดการ skeleton ก่อน
ก่อนภาพจะเปลี่ยนก่อนภาพตัดนี่
โอเคไปภาพเปลี่ยนโอ้โห
อุ๊ย
ภาพ
โอ้โฮ
น่ารักขึ้นเยอะโอ
ภาพส้วยสวย
ว้าวแล้วก็เจอเพชรอีกแล้วทุกคนตอนนี้เราเจอเพชรเยอะมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้ผมอยากลงไปเล่นข้างล่างว่ะไปแค่เล่นข้างล่างกัน Deep Dark อะอยากไปเล่นตรง
ข้างล่างมีอะไรบ้าง
Deep Dark อะ
มาเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
ไปนี่โดดน้ำนี่โดดน้ำตรงนี้เลยฟู
มาเลยเลยปั๊บนี
ไหน Deep Dark จะขนาดไหนกันเชียวผมอยากจะรู้ว่าจะมี
่
Warden เกิดหรือเปล่าการรู้จัก Warden ปะ
Warden ตัวที่ตัวใหญ่ๆไหมที่แบบมันตีแรงๆอะ
ใช่ที่ตัวดำๆตัวใหญ่ๆอ่ะ
อารู้จัก
มา
แล้วปกติเกิดไหมน่ะ
มันน่าจะเกิดนะถ้าเราไปเดินเล่นแถวๆตรงเนี้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงกระโดดกระโดดดึงอ่ะเดี๋ยวมันจะได้ยินเสียงนั่นไงชิบหายมันเกิด
เฮ้ยเฮ้ยมันเกิด
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะทำไมติดเอฟเฟกต์ติดเอฟเฟกต์แต่ว่าตัวมันอยู่ไหน
ตี โอ๊ย มืดมืดมืดมองไม่เห็น
อ๋อเราแค่ติดเอฟเฟกต์แต่ว่าตัวมันไม่เกิดหรอ
เอฟเฟกต์อะไรอะเอฟเฟกต์
มันคือเอฟเฟกต์หน้ามืดเฉยๆอะเราจะไม่เจอ
Darkness โอ้โฮ
Warden ใช่ไหมเนี่ย
ไม่น่าเจอหรอก
เฮ้ยทำไมวะมันต้องเจอดิเอาเฮ้ยจังหวะนี้ครับใครจะเป็นผู้อ๋อโอเคนี่ไงนี่ไง
อุ๊ย <chuckles> เฮ้ยงั้นเราไปใหม่ไหมลองดูไหม
วิ่งใหม่วิ่งใหม่มันต้องมี Warden เกิดบ้างแหละไหนไหนวิ่ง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 เดี๋ยวมันจะมีเสียงดังออกมาถ้ามีเสียงดังปุ๊บคือมันเกิดไป
หานี่ ไหน เกิดยังเอ่ย
จะไม่เกิดจริงหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไงเกิดเสียงมาเสียงมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่น้องมาเร็วพี่น้อง
โอ้ ยตัวยังใหญ่เลย
โอ้ย
สู้ไงเนี่ยทีนี้
ระวังมันปล่อยคลื่นอัลตราโซนิกนะเว้ยมันตีแรงมากกันแล้วว่า
มันตี มันปล่อยได้ด้วยเหรอ
มันปล่อยคลื่นอัลตราโซนิกได้ด้วยเราก็แค่อยู่เงียบๆไว้กันอย่าเดินอยู่เงียบๆอยู่เงียบๆใช่เราต้องอยู่เงียบๆเฮ้ย
จริงเหรอ โอ้ ย
โอ้ยตายเหรอ
ยัง
มันปล่อยคลื่นอัลตราโซนิกโอ้ยทุกคนมันปล่อยคลื่นอัลตราโซนิก
ตายแล้ว เอ้ยผมไม่ยอมผมไม่ยอมผมไม่ยอมผมต้อง TP ไปหาเพื่อนผมนะ
มาไอการ TP มา TP มาแล้วอยู่เงียบๆอยู่เงียบๆไว้มันไม่ได้ยิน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 เฮ้ยเอ้ยมันได้ยินไหมมันได้ยินไหมมันได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
มันตาบอดเหรอ
ใช่มันตาบอดเว้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย
เราทำไงดีวะเฮ้ยอ๋อไม่
เสียงดีไหม เฮ้ยเสียงดู
ไปเก็บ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 เฮ้ยไอ้กันอย่าใส่เกาะมันได้ยิน
เก็บ ใช่เหรอลองดูดิเฮ้ยแต่ว่ายังรอดอยู่ยังรอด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 
เฮ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่นั่นนะพี่แอ๊กอยู่ข้างหลังอะพี่แอ๊กอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆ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 ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีเรา
แล้วถ้าปลา เรา
พีจีแมงอ่ะโอ้ยไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย
เออโอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยโคตรแรงเลยทุกคนโอ้
โอ้โห โอ้โห
my god โอ
นี่ตีแค่ค้รั้งเดียวก็ตาย
ย ตีครั้งเดียวตายเลยอ่ะมันแรงอะไรขนาดนั้นวะอุ้ยเอ้าแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เลเวลหายหมดเลย
ไม่หายเอาเป็นว่า ก็
no my level
ทำไงดีเอ๊ะหรือว่าเราถ้าเราไปฆ่าแล้วก็เริ่มใหม่ภาพก็จะสวยขึ้นหรือเปล่าเกี่ยวไหม
แต่ว่าถ้าเราฆ่าเป็นเลเวล2จากที่ภาพเป็นแบบนี้มันก็จะสวยขึ้นนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราขอ
เอ้ยแล้วลองดูไหม อยากทุบ
time set day ก่อนแม่งกลางคืนแล้ว
ก่อนที่จะตาย
ไปเลยทุกคนครับเดี๋ยวเราไปหาหมู่บ้านกันต่อดีกว่าเราลีลามาเยอะแล้วไป
นี่ โอ้ ไป
โอเคทุกคนมาตอนนี้เราได้ดาบหินแล้วเอ้ยแมงมุม
เฮ้ย นี่แมงมุม
จัดการเลยแมงมุมแมงมุม
มาเลยนี่ นี่นี่
เอ้ย
นี่โอ้
แต่ว่า
โหจะเวลหนึ่งแล้วจะเวลหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเยี่ยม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 แล้วก็ creeper ระเบิดดิ
creeper
ระเบิดดิ
creeper ระเบิดระเบิดเลย
ระเบิดดิ นี่ไง
เออเฮ้ยไม่ถึงแล้ว
ได้เลเวลเท่าไหร่เฮ้ยเวล1แล้วเหรอ
ภาพเปลี่ยน
ภาพเปลี่ยนโอ้โหไอ้กั้น
โอ ยสุดยอด
ภาพโคตรสวยตอนนี้กลายเป็นภาพแบบว่าความละเอียดแบบ32นะทุกคนนี่ดู
ภาพแบบ แล้วดู
ว้าวยอดเลยแต่ว่าถ้าเราฆ่าชาวบ้านนี่เราจะได้เลเวลปะ
เข้าทางนี้เลย น่าจะได้นะ
แต่ว่าขอฆ่าม้าก่อนม้าได้เลเวลชัวร์แต่ว่าได้มาก็จึงเดียวเองอะ
นี่ อ่ะเราฆ่าชาวบ้านเลยนี่นี่
ไหนลองจัดการชาวบ้านนี้ชาวบ้านได้เลเวลเปล่าไม่ชาวบ้านไม่ได้เลเวลนี่หว่า
นี่ อ้าวไม่ ฆ่าฟรี
เอาฆ่าฟรีนี่ฆ่าม้าก็ได้
เฮ้ย แล้วมันมีอะไรให้บ้างเนี่ยของ
ฆ่าหมีฆ่าหมีฆ่าหมีเลยหมีขั้วโลกโมกขั้วหลีหมีขั้วโลก
หมวกโคหลี เอ้ยมีบ้านหลังนั้นอีกเอ้ยหมู่บ้านตรงนี้นี่มันมีของไม่มีกล่องอะไรให้ไหมเนี่ย
ไม่น่ามีหรือเปล่าโอ้ยไอ้ลูกหมีนี่
เอ้าไม่
แล้วก็กระต่ายกระต่ายเจอกระต่ายจัดการกระต่ายโอ้โหกระต่ายสีขาวนี่มันเข้ากับหิมะมากเลยอะ
หมู่บ้านหลังนี้มีอะไรให้มั่งเนี่ยค่า
โอเค
ฆ่าซะเลยนี่
ไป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 กัน ไปเอาเลเวลเพิ่มกันดีกว่าครับทุกคน
เฮ้ย หาเลเวลดีกว่า
เฮ้ยเราจัดการ golem ได้เปล่า
เฮ้ยมีเหรออยู่ไหนอะ
มีเห็น golem อยู่เมื่อกี้
ไหนเอ่ย
golem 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 เดี๋ยว
เรียวไหนเนี่ย
เราตี golem ให้ว่าแต่ golem อยู่ไหนแล้วอะเมื่อกี้เราเจอ golem อยู่เว้ยไปไหนแล้ว golem มันไปไหนแล้ว
อยู่เอ่ย
เมื่อกี้ยังเจอ golem อยู่เลยอะทุกคนมันไปไหนแล้วอะ
เดินหนีไปแล้วเหรอ
golem กลัวเหรอกลัวตาย
กลัวเลยกลัวตายเลยเดินหนี
เอ้า golem หายเว้ย
ก็หายจริง
หายจริงหายจังเดี๋ยวผมหา golem ก่อนนะ golem golem อยู่ไหน
เดินหา โกเลม
อันนี้ไง
ไหน
นี่มาให้มันตามมาให้มันตามมา
นี่นี่นี่
นี่เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยนี่จะตาย
โอเคกันตีมันมองเรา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 กันตี
ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่
มามาดีมาดีไอ้น้อง
นี่ เออ
เลเวลเท่าไหร่
เวลหนึ่ง
เวลหนึ่ง <laughs> ก็ยังเวลหนึ่งอยู่เหรอและ
ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาเลเวลเพิ่มอีกสักเลเวลหนึ่งนะ ว่าแต่เราจะไปหาเลเวลจากตรงไหนได้อีกบ้างอะ
อืม
golem ก็ตายไปแล้วเว้ยเฮ้ย
หาเอ้ยนี่ไงวัว
นุ้ยวัวเยอะเลยเพื่อน
มาเลยมาเลยปั๊บปั๊บนี่เฮ้ยวัวสองแล้ว
จัดการเลย จัดการเลยนี่ เฮ้ยเวลสองเหรอ
ภาพเปลี่ยน
ภาพเปลี่ยนเลยทุกคนโอ้โห
โอ้ย
ว้า
แล้วดู
วแล้วภาพอย่างดูโอ้โหทุกคนดูหิมะ
แล้วดูก้อน ดูหิน
ดูหิมะอุ้ย
หินโอ้โห
texture หิมะนึกว่าเล่นใน
หิมะ
Roblox
แล้วมันแบบ
เฮ้ยแต่ว่าไอ้ไม้นี่มันมาจากไหนเนี่ยกันไม่เห็นสมจริงเลยอะ
วางไว้เมื่อกี้
โอ้โห
โอ้แต่ว่าภาพสวยมาก
แต่ว่าทุกอย่างสวยหมดเลย โอ
ดูเงาบ้านเงานู่นเงานี่โอ้โห
้ย ทุกคนดูทุกอย่างนี่สิถ้าปรับเป็น time set day ล่ะ
เนียน เงาใบไม้
time set day มันจะสวยปะ time set day ไปโอ้ย
โอ้ย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อยู่
แต่ตอนกลางคืนหน่อยอยากเห็นตอนกลางคืนอ่ะ
ไหนตอนกลางคืนเหรอ time night night โอ้ย
โอ้ ย
เชี่ยทุกคนสวยมาก
มันแบบเรียกอะไรแสงออโรมามันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ว้าว ไม่รู้แต่มันเป็นแบบ ray tracing อะทุกคนตอนเนี้ยโอ้ยแล้วทุกคน้ดูพระอาทิตย์ตกทุกคนดูพระอาทิตย์ตก
โอ ยสวยมาก
my gosh โคตรเท่โคตรสวยงามว้าว
โอ้
โคตรดีนะทุกคนถึงแม้บ้านบางไม้บางชนิดมันจะเหมือนเดิมก็เถอะนะ
ย บ้านมันจะเหมือนเดิม ใช่
สงสัย texture pack ไม่อัปเดต <laughs> โอเคทุกคนไป time set day กันต่อมาภาพสวยแล้ววู้ฮู้มากันมาตรงนี้มาตรงนี้มาเร็วมาเร็ว
มีแสง ไป มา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 
มาถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Deltarket แล้วก็ช่อง X การ Z Alone กันด้วยนะครับผมวันนี้พวกผมก็ต้องขอ้ตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
วู้ฮู บ๊ายบาย
วู้ฮู้